ต้นมะม่วงล้มทับเสาไฟฟ้าบ้านเรือนพังเสียหายค่ะ วันที่ 12 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน เกิดเหตุต้นมะม่วงขนาดใหญ่หักโค่นทับสายไฟทำให้เสาไฟฟ้าล้มกีดขวางถนนจำนวน 3 จุด ทับบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ เหตุเกิดบริเวณถนนมหาราช 1 หลังสถานีรถไฟเมืองประจวบคีรีขันธ์ เขตเทศบาลอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ หลังได้รับแจ้งได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์รุดตรวจสอบร่วมกับเทศกิจ พร้อมประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์เข้าให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น ในที่เกิดเหตุพบต้นมะม่วงขนาดใหญ่มีอายุมากกว่า 50 ปี ที่ขึ้นอยู่บริเวณริมถนนสายมหาราช 1 ในที่ดินของการรถไฟ หักโค่นบริเวณกลางต้นกีดขวางถนน โดยกิ่งมะม่วงขนาดใหญ่ได้ไปทับเกี่ยวสายไฟ ทำให้เสาไฟฟ้าที่อยู่ริมถนนหักโค่นเสียหายอีกจำนวน 3 ต้น มีบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ได้รับความเสียหายบางส่วนหนึ่งหลัง กระเบื้องแตกหลังคาทะลุกำแพงรั้วพังเสียหาย นอกจากนี้ยังมีป้ายบอกสถานีรถไฟเมืองประจวบคีรีขันธ์พังเสียหายอีกจำนวน1แผ่น ซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดำเนินการตัดกระแสไฟ และรื้อถอนสายไฟเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน โดยเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้นำเจ้าหน้าที่เทศกิจ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาล และหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เข้ามาตัดกิ่งต้นมะม่วงออกเพื่อเปิดเส้นทางการจราจร ให้ประชาชนสามารถใช้สัญจรได้ตามปกติ โดยใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ นางยุพินอายุ 58 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ขณะเกิดเหตุได้นั่งกินกาแฟและผลไม้อยู่กับเพื่อนใกล้ๆจุดเกิดเหตุ ในขณะนั้นกระแสลมไม่แรง แต่ก็ได้ยินเสียงลั่นดังเปี้ย จากนั้นก็เห็นมีกิ่งมะม่วงขนาดใหญ่หักโค่นลงมาเกี่ยวสายไฟ และทำให้เสาไฟล้มจำนวนหลายต้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ตนเองก็ตกใจแต่ถือว่ายังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก่อนหน้านี้บริเวณนี้จะมีรถซาเล้งและวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง จอดรอคิวอยู่เต็มไปหมด และมีรถวิ่งสัญจรผ่านไปมาจำนวนมาก แต่ขณะเกิดเหตุไม่มีรถสักคันก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
ป้าตอนต้นไม้ล้มเนี่ยตอนนั้นอยู่นี่ไหมครับอยู่
ค่ะป้านั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อก็คือตอนนั้นเป็นไงลมแรงไหมครับหรือว่าไง
ไม่มีธรรมดาค่ะลมไม่มีลมแรงนะธรรมดาลมธรรมดา
อืม
แล้วมันก็เสียงดังแบบเหมือนฟ้าผ่าพวกพวกพวกเงี้ยป้าก็หันไปก็เป็นแบบนี้เลยแป๊บเดียว
อ๋อ
ไม่มีลมเลยแต่ลมก็ลมธรรมดาไม่กระโชกแล้วป้าก็นั่งกินผลไม้กันตรงนี้แหละ
แล้ว
แล้วก็เสียงดังแบบยังนั่งลุ้นรถเก๋งอีกคันเนี่ยจะรอดไม่รอดนั่งลุ้นอ่ะสีฟ้าคันเล็ก
คิดว่าสาเหตุที่ต้นไม้มันล้มเนี่ยมันฉีกเนี่ยเกิดจากอะไรอะน้ำหนักจากใบไหมหรือว่า
ๆถูกต้องค่ะน้ำหนัก
อืมแล้วต้น
ราก ทนไม่ไหว
อืมต้นนี้นี่อายุประมาณเท่าไหร่อะ
นาน โอ้โหนานมากอะลูกนานมาก นานมากนะนานมากอ่ะ
50กว่าปีได้ไหม
น่าจะนะ
นี่ก็คือที่เสาไฟมันล้มนี่เกิดจากต้นมะม่วงมาฟาดเสาไฟ
ค่ะ
ฟาดสายไฟ
มาอย่างนี้เลยลูกพัวแล้วก็แยกกันมาโครม
อ๋อ
ทุกคนก็แตกตื่นหมดเลยป้าก็ยังก็คือเห็นสภาพนี้เลยไม่นานนะแต่ก็คือพัวเลย
ก็นั่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้
ค่ะนั่งนี้เลยยังตกใจเลยว่ารถพี่ๆธรรมดาซาเล้งจะอยู่ตรงนี้กันหมดเลยแต่วันนี้ไม่อยู่สักคัน
อ๋อ อ๋อก็
ยังโชคดียังว่าโชคดีวันนี้
อ๋อปกติแถวนี้รถสเล้งจะจอด
ซาเล้งค่ะซาเล้งจะจอดซาเล้งรับจ้างอ่ะก็จะจอดอยู่
อ๋อ
นายปรีดีอายุ 52 ปี พ่อค้าขายข้าวราดแกงและเป็นผู้เช่าช่วงบ้านหลังที่พังเสียหาย เล่านาทีระทึกขณะเกิดเหตุว่า ในขณะเกิดเหตุสมาชิกในร้านของตน รวมไปถึงครอบครัวอยู่ภายในบ้าน บางส่วนก็นั่งอยู่ใต้เพิงหลังคาที่ถูกต้นมะม่วงล้มทับ ตอนแรกก็นึกว่าเสียงรถชนกันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จึงได้ออกมาดูก็พบว่าเป็นต้นมะม่วงที่อยู่หลังบ้าน ฝั่งริมถนนหักโค่นลงมาทับหลังคาบ้านของตนจนพังเสียหาย หลังคาบางส่วนทะลุกำแพงพังแตกร้าว แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ตอนเกิดเหตุนี่เราอยู่ไหน
อยู่ดิอยู่ในบ้าน
อ๋ออยู่ตรงใต้เพิงนั่นเลย
นี่ น้องพวกนี้น้องพวกนี้นั่งกันอยู่ตรงนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วลูกชายไม่สบายอยู่ในห้อง
อ๋อ อืม อ๋อแล้วตอนนั้นมันมีสัญญาณมีเสียงมี
ไม่มีอะไรครับมันมีเสียงมีดังเปี้ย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 ขึ้นมา
ลมมันแรงไหมครับตอนนั้น
ไม่มีลมนะปกติแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่ามันก็มีเสียงแบบเปี้ยเปี้ยเปี้ยเหมือนไม้มันลั่นอ่ะแล้วก็โค้ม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 ทีเดียวเลย
อ๋อ เราก็ฟาดหลังคาเราเลยตอนนี้มีอะไรเสียหายมั้งครับเนี่ย
เออ มีในบ้านยังไม่ได้สำรวจเข้าไปสำรวจเขายังไม่เข้าไป
แต่เบื้องต้นนี่ที่เห็นเนี่ยคือเป็น
ครับข้างนอก
หลังคาเป็นข้างนอก
หลังคาเป็นรั้วแล้วก็ในห้องบางส่วน
อืม อืมอืม
เป็นเศษกระเบื้องบ้างอะไรบ้างแล้วก็
แต่ว่าสมาชิกในบ้านบางส่วนก็มีนั่งอยู่ตรง
มีฮะนั่งอยู่นั้น 3 คน
นั่งอยู่นี่ด้วย อ๋อ
แล้วก็ ผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วลูกชายไม่สบายนอนอยู่ในห้อง
ต้นมะม่วงต้นนี้นี่ประมาณกี่ปีแล้วนะ
โอ้ น่าจะ
เกิน50ไหม
เกินนะต้นใหญ่มาก
เออ อืมแถวเนี้ยเคยเกิดเหตุต้นไม้ล้ม
อ๋อมีฮะมีต้นนู้นไม้ล้ม
อะไรอยู่บ่อยไหม อืม
ไม้ล้มต้นนู้นแล้วก็มีอีกเลยไปนู้นก็มีอีก
ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ใหญ่
ใช่ใช่ไม้ใหญ่อย่างบางต้นเนี้ยผุ
อืม อืม เรามีแนวคิดยังไงว่าอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาดำเนินการตัดแต่ง
อ๋อเคยแจ้งไปแล้วครับแจ้งไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่เห็น
เคยแจ้งไปแล้วแจ้งไปที่ไหนอะ
แจ้งครับ เจ้าของโรงเรียนเจ้าของบ้านแกก็แจ้งไป
แจ้งไปที่ใครอะ
แจ้งที่เทศบาล
เทศบาลอ๋อก็ไม่ได้มาตัดเหรอ
ครับ ก็ ไม่เห็นมาครับ
มาไหม อืมไม่ได้มา
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ต้นนี้ก็น่ากลัวเนี่ยต้นนี้ก็น่ากลัว
อ๋อก็คือ ส่วนใหญ่จะมาตัดตอน ต้นไม้มันล้มแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็มีก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือน2
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้เคยแจ้ง
เดือนมาแต่งกิ่งไปแต่งกิ่งนะตรงนี้แหละต้นนี้ล้มเนี่ยแต่งกิ่งไป
อ๋ออ๋อแต่งกิ่งไปแล้ว
แต่งกิ่งเพราะว่าเขาบอกว่ารถใหญ่วิ่งรถ10 ล้อวิ่งหรือรถอะไรวิ่งเนี่ยมันชนกิ่ง
อ๋อแต่งกิ่งอืม
ก็เลยแต่งเฉพาะกิ่งนะ
อืม
แต่งเฉพาะกิ่งไป